สวัสดีครับนักเรียนพบกับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของกิจกรรมแบบผลัดครับ กิจกรรมแบบผลัดส่งผลดีต่อสุขภาพจิตอย่างไร กิจกรรมแบบผลัดเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นทุกคนจะได้ปฏิบัติกิจกรรมแบบเดียวกัน จนครบทุกคนโดยอาจเป็นกิจกรรมแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่ม มีลักษณะการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ประกอบ กิจกรรมแบบผลัดที่ช่วยฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายมีดังนี้ 1.1 เขย่งสามเกลอ วิธีปฏิบัติ 1. ใช้กรวยหรือวัสดุอื่นวางห่างจากเส้นเริ่ม 5 เมตร 2. แบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 คน 3. ผู้เล่นกลุ่มแรกยืนเป็นแถวหน้ากระดานหลังเส้นเริ่ม คนกลางใช้มือโอบเอวคนข้างซ้ายและขวา ส่วนคนที่อยู่ข้างๆใช้มือข้างในโอบเอวคนกลาง ยกขาข้างใดข้างหนึ่ง ให้เท้าพ้นพื้น เขย่งขาอีกข้างพร้อมๆกัน ไปอ้อมกรวย 4. เมื่อกลับมาถึงเส้นเริ่มให้กลุ่มต่อไปปฏิบัติเช่นเดียวกัน 5. หากมือที่โอบเอวหลุด หรือเท้าที่ยกสัมผัสพื้น ให้มาเริ่มเล่นใหม่ที่หลังเส้นเริ่ม อันนี้เป็นภาพตัวอย่างวิธีการเล่นเขย่งสามเกลอนะครับ 1.2 กระโดดเชือกมหาสนุก วิธีปฏิบัติ ผู้เล่น2คนแกว่งเชือกตลอดเวลา ผู้เล่นคนอื่นเข้าแถวตอนเรียงหนึ่ง คนหัวแถววิ่งไปกระโดดเชือก5ครั้ง แล้วออกไปต่อท้าย คนต่อไปทำเช่นเดียวกันนะครับ เข้าไปโดดทีละคนแล้วก็โดดครบ5ครั้งแล้วก็วิ่งออกไปต่อท้ายแถว 1.3 กลิ้งลูกบอลลอดอุโมงค์ วิธีปฏิบัติ ผู้เล่นเข้าแถวตอนห่างกัน2ช่วงแขน แต่ละคนยืนแยกเท้า คนหัวแถวจับลูกบอลยืนหันหน้าเข้าหาแถว กลิ้งลูกบอลด้วยมือข้างเดียว ให้ลูกบอลผ่านระหว่างขาของคนในแถว แล้วเข้าไปยืนหน้าแถว หันหน้าตามเพื่อน คนสุดท้ายของแถวจับลูกบอลวิ่งไปหน้าแถว แล้วกลิ้งลูกบอลเช่นเดียวกัน ปฏิบัติจนครบทุกคน นี่นะครับ ลักษณะของการกลิ้งบอลลอดอุโมงค์ 1.4 กิจกรรมวิบาก วิธีปฏิบัติ ให้ผู้เล่นยืนเข้าแถวตอนปฏิบัติกิจกรรมแต่ละฐาน ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 5 เมตร ดังนี้ ฐานที่ 1 เลี้ยงลูกฟุตบอลด้วยเท้าไปที่ฐานที่ 2 ฐานที่ 2 กระโดดเชือก 10 ครั้งแล้ววิ่งไปฐานที่ 3 ฐานที่ 3 วิ่งอุ้มลูกบอลโดยไม่ให้ตกพื้นไปยังฐานที่ 4 ฐานที่ 4 ใช้กรวยหรือวัสดุอื่นทำเป็นหลักประมาณ 2 หลัก วางเรียงเป็นแนวตรง ห่างกันพอสมควร ใช้เท้าเลี้ยงลูกฟุตบอลซิกแซกอ้อมหลัก แล้ววิ่งกลับมาต่อท้ายแถว การฝึกกิจกรรมทางกายเป็นประจำจะทำให้เคลื่อนไหว ทำกิจกรรมหรือทำงานในชีวิตประจำวันได้ดี โดยเฉพาะการทำกิจกรรมแบบผลัด นอกจากจะทำให้เคลื่อนไหวได้ดีแล้ว ยังช่วยสร้างความสามัคคีในกลุ่มอีกด้วย สำหรับวันนี้ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ